ค่ะพี่น้อง แม่ทองพามาเบิ่งสวนบักสีดาเด้อ สีดาคือหยังสีดาคือฝรั่งพี่น้อง อืมหมากฝรั่ง จ้ะพูนกะ ต้องห่อไว้พี่น้องเอ้ย ฝากไปก็เป็นป่ามันได้จ้ะเด้อ พูนฝากไปแล้วก็เป็นป่าปาม นี่ฝากไปนี่ก็เป็นหน้าเขาพี่น้อง เหลือแม่ทองมาอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลพี่น้อง แม่ทองกินน้อยสุกมาเลยถ้ากินทั้งเบาพี่น้องหวานหวาน พัน พันใจแดงพี่น้อง พันไหลเม็ด ฟังทางผีไหลเม็ด ฟังทางนี้ใส่แดง สวนฝรั่ง สวนฝรั่งสวนของน้องชายเองเด้อน้องชายแม่ทองเอง เพิ่นว่าแม่ทองมาเอา บักสีดาไปกินว่าซั่น สมเตบักสีดาบ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อืมฝรั่งประเทศนอกก็สิบ่พ้อน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นดอกเต้ยแม่ทอง พ่อแต่พ่อแต่บักสีดาบ้านนี่ล่ะพี่น้อง จ้ะพ่อแต่สีดาไทย สีดาฝรั่งบ่พอ จ้ะ ใส่ท่อใส่ท่อน้ำ หยดหยดน้ำเหงามันพี่น้องนี่นี่เพิ่งได้สองปีได้จ้ะเด้อบักสีดา นี่หน่วยมันจ้ะ พันไหลเม็ด อันนี้ให้แม่ทองจะปิดบัง นี่บ่ได้ห่อเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่บ่ได้ห่อ อืมฟังทางนี้ไรเม็ดเด้อจ้ะเด้อ เออเห็นบ่น้อยรากขี้ดินอยู่พี่น้อง ผ้างาหล่มพี่น้อง พาชมสวนฝรั่งพี่น้อง ต้นนี้หน่วยดกพี่น้อง เพิ่นอัน แต่กี้เพิ่นก็เฮ็ดงานบริษัทล่ะพี่น้อง เพิ่นเลยมาอยู่บ้าน อยู่บ้านก็เลยเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพี่น้องเลย พูนต้นกล้วย พูนต้นกล้วยฝากไปก็เป็นไร่มัน ดูแลดูแลผู้ผู้เดียวดูแลบ่ไหวพี่น้องเลย บ่ได้จ้างได้ตื่นขึ้นค่ำมาก็มาเฮ็ด จ้ะพูนสวน สวนบักฝรั่งค่ะพี่น้องสวนบักซีดา ต้นใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งแน่ บ่ได้บ่ทันได้ห่อจ้ะพี่น้อง ตัวใดมันอันก็ตัดถิ่มเห็นบ่ ฝนฟ้าห้องเลยเด้พี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกห้ำไม่ท้องเลยเด้อป่ะ พามาส้มสวนฝรั่งพี่น้องเอ้ยสวนบักซีดา บักซีดาไทยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบักซีดาอัน บ่แม่นบักซีดาประเทศนอกเนี่ย เบิ่งเด้อ ต้นนี้แหงงาผ้างาหักพี่น้องเอ้ย นี่ ผ้างาหักล่ะ ปากไปก็เป็นป่าปามพี่น้อง สวนฝรั่งนะคะสวนฝรั่ง บักซีดาค่ะสวนบักซีดา ไว้กองกันอักลากอยู่พี่น้อง ปากขี้ดินอยู่ จ้า ให้บักสีดาเด้อจ้าเด้อ นี่สวนกล้วยกับพี่น้อง นี่กำลังออกเครือ เกษตรผสมประสานพี่น้องเฮ็ดหน้าเขากับเฮ็ด อ่าปลูกหัวปลูกสวนเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนปาล์มปูสวนกล้วยอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง นี่ต้นบักมี่บักขนุน อ่านี่ต้นกล้วยกล้วยขอกำเด้อจ้ะเด้อนี่บ่ได้ออก บ่ได้ออกเครือพี่น้อง อืมเบิ่งนอกล้วยขอกำ ไปตับไปเฮ็ดแนวอยู่บ่พี่น้อง กล้วยกำกล้วยดำโอ้ฝากไปเป็นสวนบักม่วงเด้อจ้ะเด้อ นี่ต้นทับทิมเด้อจ้ะเด้อ ต้นทับทิมปลูกปลูกสลับกันกับ กับต้นบักขนุนพี่น้อง นี่ต้นกล้วยนี่ก็ต้นทับทิมพูนฝากไปเป็นปลาคาได้จ้ะเด้อ ปลาคานั่นก็ต้น ต้นดอกแค่ ต้นก็ต้นบักม่วง ต้นบักเขือขึ้นฮือบ่ขึ้นน่ะพี่น้อง มีหน่วยบ่ ต้นบักเขือตอแหลตัวนี้ บักเขือแหล่ นี่พี่น้อง บักเขือแหล่ เขือแหล่ตอแหล บ้านแม่ทองเอิ้นบักเขือตอแหล มันเป็นป่าบักบักท่านนะจ๊ะเด้อนี่ป่าบักท่าน ปลูกสลับกันกับ ต้นบักม่วงค่ะนี่เบื้องต้นก็จะเป็นน้ำดอกไม้ มันก็เป็นป่ากล้วยพี่น้อง มันก็เป็นป่าปามบ่ได้เฮ็ดหยัง ตื่นขึ้นคำมั่ง เขาเต้หัวเต้สวน ยังไม่ท่องเก็บเอา บักเขือแหล่ก่อน ป๊าด เจ้าของสวนว่ามีเวลาเก็บพี่น้อง อืมอืมมีผู้แดงทรายพร้อม บ่ได้ใส่ยาค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ยา จ้ะมันกอคาพี่น้อง กอคา สนุกเอาไปใส่ต้มไก่บนกับต้นดอกแค่ นี่ก็นอกกล้วยตัดใบออกงั้นปรุงใหม่ นี่ก็ นี่ก็บักม่วงต้นบักฮุ่ง ค่ะ งามจะนอนงามงามหมกหมก นี่ก็ต้นส้มโอ โอ้ยหมดแดงไส้กล้วย อ่านี่จ้ะห่อแล้วได้จ้ะเด้อนี่ต้นนี้ห่อแล้ว อ่านี่ก็ต้นบักม่วงนี่ก็ห่อแล้ว ข้าบักม่วง เฮ็ดเกษตรผสมประสานพี่น้องเอ้ย สีทองแม่นบ่ สีทองกับสีเขียว
สุกกับเหลือง สุกเหลือง
โอ้สุกเหลืองหอมทอง
สีเหลือง
มันแก้วมัน นี่จะป้ากล้วยพี่น้อง โอ้นี่นี่กล้วยไข่ได้จ้ะเด้อนี่ ไม่ฟัง ที่ตกท้องร่องน้ำ จ้ากล้วยหอมทองจ้ะพี่น้อง มีจักหวีมีอยู่สองหวี หอมทองจ้ะ เมื่อกี้ตัดไปแล้วเครือหนึ่ง อันนี้น้ำว้าได้จ้ะเด้อนี่ จ้ะ นี่ออกจากป่ากล้วยป่านี่ได้จ้ะเด้อ ป่าบักชีดาป่านี่แล้วเดี๋ยวแม่ท้องสิพามาเบิ่งป่าปาม นี่ ขึ้นสูงราคา หลายปีแล้ว พูนบ่หลายดอกค่ะบ่บ่ถึง บ่ถึงร้อยไร่ละมั้งแปลงนี่ ป่าปามได้จ้ะเด้อ ป่าปามมันบ้านได้จ้ะ ป่าปามอยู่บ้านบ่ได้ บ่ได้อยู่ภาคใต้ได้พี่น้องนี่อยู่ภาคอีสานจ้ะ จ้ะพามาเล่นมาส้มปลาปามได้จ้ะเด้อ จ้ะ สวนปาล์มหนองทรายแม่ท้องเองจ้ะ อยู่ใส่อยู่จังหวัดอุบลเด้อค่ะเด้อโยมเพื่อเขมราช อ๋ออันนี้เฮ็ดอันนี้ครับพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดบดเนาะนะเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเฮ็ดบดเฮ็ดขอนเนาะ ค่ะ เฮ็ดเฮ็ดเบื่อเฮ็ดแต่เบื่อกินบ่ได้พี่น้อง เย็นดีดีพี่น้องเลย จ้ะ นี่ใส่พลังงานธรรมชาติจ้ะเด้อนี่ นี่ใส่ แผงโซลาร์เซลล์ค่ะดึงน้ำขึ้นมาหด มาหดผักชีดาหดอันนี้แหละพี่น้อง เพิ่งกะกอตะไคร้ นี่มันจ้ะ มันที่คอนไปปลูกได้จ้ะเด้อนี่ นี่ต้นน้อย ไปพูนกอตะไคร้พี่น้อง นี่เบิ้งจ้ะนี่เบิ้ง อ่าสุกค่าเครือกล้วยจากกล้วย กล้วยน้ำว้าเด้อนี่ ต้นปลา จ้านี่กล้วย ดอกไม้กล้วยพี่น้อง นี่ต้นมะละกอ มันจะเป็นกอคาได้จ้ะเด้อ มีสวนดอกไม้ส้มพร้อมเด้พี่น้องเลย มีดอกอะไรเอ่ยพี่น้อง ทางครัวด้วยจ้ะ จ้าต้นดอกแค่ได้จ้ะเด้อนี่แค่ เก็บกลางกลางเว้นมันก็เหี่ยวอยู่ มีข้างบักทั่วได้ทั่วปีปะเนาะทั่วภูมิพี่น้องเลย ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะเพิ่นกับป้าค่ะ ต้นบักฮุ้งค่ะพี่น้อง มีหลายๆนานาพันธุ์พี่น้องเลย เรื่องแดดบ่ฮะมันเรื่องหยัง จ้านี่ตัดละจ้านี่ตัดแล้วกล้วยน้ำว้า จ้านี่หอมทองเลยจ้าเด้อ กล้วยจะกล้วยมาเด้อมาเด้อใครอยากได้กล้วย ผมว่ารถกระบะหนึ่งพี่น้องเลย จ้าสวัสดีจ้าแม่ทองพาเที่ยวจ้าบ๊ายบายเลิฟๆกำลังขนกล้วยขึ้นรถพี่น้องเลย กล้วยได้อจ้าเด้อกล้วยกล้วย กล้วยจ้ากล้วย กล้วยมาแล้วจ้ากล้วยหอมทองนะคะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย จ้ากล้วยได้อจ้าเด้อมาและจ้ามา ดีจ้าบ๊ายบายเลิฟๆกล้วยจ้ากล้วย